สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows Book Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Windows 10 นะครับ มีคนบอกว่าเล่น Minecraft Windows 10 โชว์หน่อยได้เลยครับ โอเค อันดับแรกก็กด Play แล้วก็ Create New โอ้อะไรเนี่ย Create New World or Live Create New World Create New เอาไม่ใช่ Creative ครับ ผมจะปรับเป็น Survival นะครับ นี่ผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ปรับเป็น Creative เลยเนี่ย นะครับ อันนี้คือ Default เป็น Normal หมดเลยนี่ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ กด Create ไป รอสักครู่ก่อนนะครับ กำลังบิวอยู่ โอเค โอเค มาแล้วเกิดมาก็นะครับ เจอ portal นะครับ นะ ปึ๊บ อู้ มีชิ้นให้ผมด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ มีชุดเกราะแล้ว สบายแล้วตอนเนี้ย โอเค ครับ ตอนนี้ก็ผมก็เล่นเกม Minecraft Windows 10 นะครับ โอเค เราจะมาอันดับแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับ เราจะสบีดละหน่อย เร็ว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 โอเค รอสักครู่ครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยวอาจจะเสร็จแล้วครับ โอเค ขอแค่เดี๋ยวพอแล้ว ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ คนแล้วใช่ไหมโอเค ปึ๊บ ปึ้ม ปึ้ม ไปหนึ่งอัน แล้วก็วางไป ปึ้ม หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้แค่หนึ่งอันนะ ระดับ ไม่พออีกแล้วนะครับท่านผู้ชม พอ โอเค ไปกันต่อครับ เฮ้ย นี่คือไก่ ว้าว ไก่ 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 อยากกินไก่นะครับน้องๆ เดี๋ยวกินให้ดูเลย เอากินไม่ได้ แต่เลือหลอดอาหารยังเต็มอยู่เลย ผมจะเจอหมู่บ้านหรือยังเนี่ย พยายามหาเรื่อยๆครับผม โอเค โอเค โอ้โอ้ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทะเลทรายแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ โอ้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  ใช่พอพูดถึงก็มาเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่แห้งแล้งแล้วอ่ะ ตรงนี้มีวัวอยู่ ขอวัวก่อน ไม่ไหวแล้ว โอเค drop ไหม drop โอเค เคยเจอไหม เผาวัว แล้วก็ ปืด มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> โอ้ยจุดทำไม จะหมดจะหมดจะหมด เกือบไป นี่คือ trick นะครับ trick แบบหนึ่งที่ไม่ต้องต้มโดยใช้ furnace นะครับ แต่ก็เปลืองเปล่าๆอ่ะ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรอ่ะ โอ้เสียง กดตัว Windows แหละ ล็อกเลย อ่ะ ล็อกไม่พอจม โอเค โอเค เฮ้ยหมู เอาอ่ะ เอา มาหมู โหไม่ได้เลย โอเค เฮ้ยเราเจอหมู่บ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคครับบายโอ้เกือบตาย เย้นะครับท่านผู้ชมอาจจะทำเป็น episode ก็ได้นี่แค่ตอนเดียวนะครับ เล่น Minecraft Windows 10 โชว์หน่อยได้ครับนะโอเคเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าเจอหมู่บ้านแล้วนะครับไปต่อเลย ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรเอ้ยวิเลจเจอ ขอปล้นหน่อยนะ เอาแค่วันแรกก็พอละนะ เจอแค่เตียงก็แค่นี้ก็พอใจละนะคุณผู้ชม โอ้เอาแค่นี้เลย เอาแค่นี้เลย โอเคปัดให้หมดเลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบเร่งรีบนะครับผู้ชมอ๋อใช้ขวานด้วย แมวน่ารักกว่า เจอแมวด้วยนะครับนี่ โอ้โห โหหญ้าเต็มเลย ไป ไม่มีบล็อกนะครับ เอาเลือกใจหมดละ โอเค ตรงนี้มีของอะไรให้ปล้นไหมไม่มี โอเคนะครับตรงนี้เขาปลูกต้นไม้เท่ดี แต่ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีไหมก็ไม่มีนะเดี๋ยวกินนี่ก่อน หลอดเลือดจะหมดละ อ่ะไป โอ้เต็มเลยนะครับ ไปได้ต่อยาวๆแกะ ใช้ขวานเขียน โอเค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  โอเค ไอ้ตรงนี้มี เศษปลาหมึกด้วยนะครับ มันจะเป็น glue squid นะครับ glow squid นะครับ pork cook and eat pork chop เดี๋ยว คืออะไรกัน เอ้ยนี่ไงเจอเตียงแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ spawn point ก่อนเลยนะ โอเค บอกว่า อ่ะเราลืมไปนะครับ เด็ก โอ้เจอแกะ ตัวหนึ่ง คราวนี้ผมจะไม่ได้ยุ่งกับวิลเลจเจอร์แล้วนะครับ โอ้ตรงนี้ข้าวเต็มเลย โอ้ แม่น้ำโคตรสวยเลยนะครับผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปตอนเดียวจบนะครับอย่างที่ได้รู้นะ เจอซอมบี้ว่ายน้ำไม่ให้มีฮะ อันนี้ใช้เอ็กซ์ทำไม iron golem นะครับผมไปทำอะไรอยู่ โอเค อ่ะเดี๋ยวไปแล้วจะหาหินนะเราจะหินแล้วครับ น้ำชมน้ำโอ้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  โอเคตอนนี้คือ ออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือ ผมมีหิน9หินแล้วนะครับมาเอามาจะมาทำเฟอร์นั้นกันนะครับ ไปแล้ว ไป ไม่ใช่ตรงนี้สิ เก็บขี้เกียจเดินวะ <laughs> ออกไม่ได้เด้อ เฮ้ย อย่าเจอแล้วอย่าเพิ่งครับ โอเค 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 โอเคนอนด้วยนะ <laughs> เตียงปั๊บ ตั้งมับไปเลย เฟอร์แลนด์มับโอเค มา โอเค ปึ๊บไป breakfast เราได้แล้วนะครับตอนนี้เราได้แล้วนะนี่ โอเคตอนนี้คือ ยังมืดอยู่เลยนะครับ สามารถดันได้ไหม ดันได้ไหมไม่ได้ <laughs> โอ้ต้องเริ่มมีมอนแล้วล่ะ โหมอนมาแล้วมอนมาแล้วชมโอเคมาเลย ข้างหน้ามอนนะครับ โอเคมาแล้วเฮ้ยแมงมุมมาดิ อย่า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่มาดิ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  โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตอนเดียวจบนะครับตอนนี้คือผมครบ1วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ เอาอีกแล้วเหรอ Monster Hunter นะครับอันนี้คือ เฮ้ย Creeper เดี๋ยวตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมจะจัดการ Creeper นะครับเอ้ย ไอ้ยะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ดาวซอมบี้ตายพอดีอุ้ยอุ้ยเกือบโดน villager Creeper อยู่นั่นทำไงอ่ะโอเค เดี๋ยวปิดคลิปด้วย creeper ด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะตี เอ้ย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 อย่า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  เออ เออ เออเฮ้ย เออ ตายนะฮะโอเค ผมจัดการ creeper เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้